หมู่บ้าน Inizio นะครับ by Land and House นะครับ หลังนี้ หกสิบ ตารางวานะครับ อ่า บ้านหลังนี้อายุ สี่ ปีกว่านะครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ แอร์ สี่ ตัวนะครับ ในบ้านนี้จะ built-in นะครับ มูลค่าประมาณเกือบ เจ็ดแสน บาทนะครับ นะครับ เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ลอยที่เราถ่ายให้นี่ก็เป็นแถมให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในบ้านนะครับ โชว์ให้เห็นบริเวณหน้าบ้านด้วยนะครับ ว่าร่มรื่นนะครับ ผ้าม่านทั้งหลังนะครับ วันนี้ตัวอย่างของเฟอร์นิเจอร์ built-in ชั้นล่างนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ลอยที่เห็นตามวิดีโอนี้ก็แถมให้ทั้งหมดนะครับ นี่บริเวณชั้นล่าง นี่บริเวณครัวนะครับ ก็แถมให้ตู้เย็นนะครับ นี่บริเวณของครัวนะครับ จะมีเครื่องดูดควัน มีเตาแก๊สให้นะครับ อ่างล้างมือนี่เครื่องซักผ้านี่ก็จัดให้ด้วยนะครับ อันนี้เข้ามาในบริเวณที่จะเข้าชั้นสองนะครับ มีห้องน้ำนะครับ นี้ขึ้นมาบริเวณชั้นสองแล้วนะครับ นี่ก็ผ้าม่านนะครับบนชั้นบนนะครับ ก็จะมีห้องห้องนอนใหญ่เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก ดูจากห้องนอนเล็กก่อนนะครับ ห้องนอนเล็กนะครับ จะมีที่นอน มี built-in นะครับ มีผ้าม่านนะครับ มีแอร์ มีตู้เสื้อผ้า built-in อันนี้ห้องนอนเล็กเล็กสุดนะครับ ชั้นบน ต่อไปก็ดูห้องน้ำตรงกลางนิดนึงนะครับ ห้องน้ำตรงกลางนะครับ แล้วก็ดูห้องนอนที่สอง นะครับ ห้องนอนที่สองเป็นห้องนอนที่ใหญ่ขึ้น นะครับ นี่ห้องใหม่มากนะครับ ก็ทำไว้ยังไม่มีใครมาอยู่เลยนะครับ นี่นะครับเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหมดเลย อันนี้คือ built-in นะครับ อันนี้เป็นบริเวณ ห้องนั่งเล่น ชั้นสอง นะครับ มีผ้าม่านมีตู้หนังสือ built-in นะครับ แล้วก็อันนี้ห้องนอนใหญ่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันนะครับ อันนี้บริเวณห้อง เอ่อห้องนอนใหญ่นะครับ นะครับอ่าอันนี้เครื่องออกกำลังกายตัวนี้เราเอาออกนะครับ แล้วก็มี แอร์มี built-in ให้ อันนี้เป็นเป็นห้อง ห้องเสื้อผ้านะครับ ซึ่งมีกระจกด้วย แล้วก็เปิดเข้าไปได้นะครับ เราเปิดเข้าไปนะครับ ห้องเสื้อผ้านะครับ ก็นี่ห้องน้ำ ในห้องนอน นะครับ อันนี้เป็น built-in หัวเตียงดูอีกรอบนะครับ แล้วก็ built-in ทั้งหลังเลยนะครับ ทำทั้งหลังนี้ก็เกือบเจ็ดแสนบาทนะครับ เฉพาะ built-in นะครับ อันนี้ผมก็เห็น บันไดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบริเวณ living room ชั้นล่างนะครับ นี่ก็มีชุดโต๊ะ นั่งให้นะครับ มีแอร์ นะครับ ประตูชั้นล่างนี่ก็ทำ ทำไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับเวลาเปิดแอร์อะไรก็ กั้นความเย็นนะครับ นี่แอร์ตัวแรกนะครับชั้นล่าง มูลี่ผ้าม่านนะครับ จัดให้ทั้งหมด นี่จะดูบริเวณรอบ ด้านข้างให้เห็นนิดนึงนะครับ นะครับ อากาศก็ค่อนข้าง เงียบสงบนะครับ อันนี้บินเป็นวิดีโอบริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็จะพาชม บริเวณรอบบ้านก่อน นี่นะครับ นี่บริเวณรอบบ้านนะครับ บริเวณรอบตัวบ้าน ชั้นสองนะครับ แล้วก็ บริเวณหน้าตัวบ้านนะครับ อันนี้เป็น บรรยากาศเพื่อนบ้าน นะครับ อันนี้ก็ ให้ดูก่อนว่าเป็น หลังหัวมุมนะครับ ที่หลังที่สอง นะครับ นี่อยู่ซอยเก้านะครับ แบบบ้านก็เป็นแบบนี้แหละครับ อ๋ออันนี้พอดี ฝนเริ่มตกฝนเริ่มลงเม็ดพอดีนะครับ นะครับ อันนี้บริเวณด้านข้างบ้านอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ